สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมเนติภูมินวรัตน์ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลกทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 แห่งนี้ครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกจะขออนุญาตพาทุกท่านร่วมออกเดินทางและไปทำความรู้จักเกี่ยวกับประเทศนิวฮอลแลนด์กันครับ ถ้าพูดถึงประเทศนิวฮอลแลนด์ท่านผู้ชมหลายท่านคงจะงงนะครับเพราะท่านคงจะเคยชินกับประเทศฮอลแลนด์ซึ่งหมายถึงราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ในปัจจุบันสมัยก่อนตอนรุ่นทวดผมยังมีชีวิตอยู่เมื่อพวกท่านพูดถึงประเทศออสเตรเลียท่านจะใช้คำว่านิวฮอลแลนด์และนี่คือชื่อดั้งเดิมของเครือรัฐออสเตรเลียครับ ความประทับใจในประเทศนิวฮอลแลนด์หรือเครือรัฐออสเตรเลียทำให้ปู่ของผมคือปู่มิ่งอยู่พร้อมแนะนำคุณพ่อซึ่งก็คือร้อยตำรวจเอกดร.นิติภูมินวรัตน์ให้เดินทางไปเรียนชั้นมัธยมปลายซ้ำอีกครั้งหนึ่งที่โรงเรียนเซนต์เออร์นาร์ดรัฐวิกตอเรียประเทศออสเตรเลียเมื่อพุทธศักราช 2521 หรือเมื่อ 36 ปีมาแล้วนะครับ พอมาในรุ่นของคุณพ่อผมคุณพ่อก็มักจะส่งลูกๆไปเยี่ยมเยียนออสเตรเลียอยู่บ่อยครั้งทั้งออสเตรเลียซีกตะวันตกซีกตะวันออกและทางเหนือใต้สามารถจะกล่าวได้ว่าผู้คนในครอบครัวของผมรู้จักประเทศออสเตรเลียค่อนข้างดีกันพอสมควรเลยล่ะครับ ออสเตรเลียเป็นชื่อทั้งทวีปและประเทศในเวลาเดียวกันถ้าจะเรียกให้ไพเราะและถูกต้องต้องบอกว่าออสเตรเลียเป็น island continent หรือเกาะทวีปตั้งอยู่ในซีกโลกใต้ระหว่างมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกครับ ในสมัยก่อนตอนที่พวกผมยังเป็นเด็กเล็กอยู่พวกผมชอบฟังคุณพ่อเล่าถึงการเดินทางผจญภัยของตนเองในเขตโอเชียเนียซึ่งหมายถึงทวีปออสเตรเลียและหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกที่มีสาธารณรัฐหมู่เกาะฟิจิ สาธารณรัฐคิริบาส สาธารณรัฐหมู่เกาะมาแชล สหพันธรัฐไมโครนีเซียสาธารณรัฐนาอูรู นิวซีแลนด์สาธารณรัฐปาเลา ปาปัวนิวกินี รัฐเอกราชซามัว หมู่เกาะโซโลมอน ราชอาณาจักรตองกา ประเทศตูวาลู และสาธารณรัฐวานวาตู ท่านผู้ชมครับเรื่องราวต่างๆของผู้คนในแถบโอเชียเนียเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมเลือกเรียนชั้นปริญญาตรีในหมู่เกาะที่อยู่ใกล้กับประเทศแถบโอเชียเนียนั่นคือผมไปเรียนด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่รัฐฮาวายสหรัฐอเมริกาและใช้เวลาอยู่ที่นั่นนานเกือบ6ปีเมื่อเล่าถึงเครือรัฐออสเตรเลียและประเทศทางแถบนี้ผมจึงมีความรู้สึกเหมือนคุ้นเคยอยู่มากเลยล่ะครับ ออสเตรเลียเป็นประเทศใหญ่เป็นอันดับ 6 ของโลกรองจากรัสเซีย แคนาดา จีน สหรัฐอเมริกา และบราซิล มีพื้นที่ถึง 7,692,000 ตารางกิโลเมตร ใหญ่กว่าไทยประมาณ 15 เท่า พูดถึงประชากรก็มีประมาณ 23.3 ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นพวกคอเคซอยผิวขาวนะครับ เรียนรับใช้ให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือผู้คนส่วนใหญ่ของที่นี่มีเชื้อชาติยุโรปถึง92%เป็นชาวเอเชีย7%และเป็นชนพื้นเมืองอบอริจิน1% ครับ ท่านผู้ชมครับเดิมทีเดียวนิวฮอลแลนด์หรือออสเตรเลียเป็นดินแดนสำหรับส่งนักโทษอังกฤษมาอาศัยอยู่บรรพบุรุษของเครือรัฐออสเตรเลียเป็นพวกนักโทษครับต่อมาก็เป็นชาวอังกฤษที่ไม่ใช่นักโทษเริ่มอพยพย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 แต่ที่อพยพครั้งใหญ่จริงๆก็น่าจะเริ่มทยอยกันมาหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ทั้งชาวยุโรปและชาวเอเชียครับ ในบรรดา 194 ประเทศที่เป็นสมาชิกของสหประชาชาติมีเพียงออสเตรเลียเท่านั้นนะครับที่ใช้ชื่อประเทศอย่างเป็นทางการว่าเครือรัฐซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ Commonwealth of Australia แปลตรงตัวก็คือเครือรัฐออสเตรเลียประเทศนี้ปกครองโดยระบบสหพันธรัฐนะครับมีรัฐทั้งหมด 6 รัฐคือ Western Australia South Australia Queensland New South Wales Tasmania และ Victoria มีอาณาเขตปกครองตนเองอยู่ 2 อาณาเขตนะครับคือ Northern Territory และ Australian Capital Territory ท่านผู้ชมครับ เพราะพ่อผมเคยไปอยู่ในประเทศนี้ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 20 ปี สมัยนั้นท่านก็ซุกซนตามประสาเด็กๆครับ ชอบไปกางเต็นท์นอนกับเพื่อนๆ ตามสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในป่า หาอาหารด้วยการลงไปจับตัวยับบี้ที่อยู่ในน้ำ เอามาต้มกินบ้าง เอามาทอดกินบ้าง ท่านผู้ชมครับ เมื่อไม่นานมานี้ คุณพ่อของผมได้พาผมไปรำลึกนึกถึงความหลัง เมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นเด็ก โดยพาผมไปนอนในฟาร์มที่อยู่ห่างไกลในชนบท จากนั้นก็พาผมไปช่วยชาวนาของออสเตรเลียทำไร่ไถนา บางวันก็พาผมไปดูการเลี้ยงผึ้ง การเลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะอะไรต่างๆ เมื่อผมถามคุณพ่อว่าออสเตรเลียในปัจจุบันทุกวันนี้กับออสเตรเลียเมื่อเกือบ 40 ปีที่แล้ว มีความแตกต่างกันมากไหม คุณพ่อบอกว่าแตกต่างกันมากครับผู้คนในชนบทของออสเตรเลียในสมัยนี้ไม่พูดจาภาษาเหน่อมากเหมือนเมื่อก่อน นอกจากนั้นการทำไร่ไถนาต่างๆของออสเตรเลียในยุคปัจจุบันก็ใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรเกือบแทบทั้งหมด ไม่เหมือนสมัยก่อนที่ยังใช้แรงงานคนอยู่บ้างครับ แต่ก่อนง่อนชะไรออสเตรเลียเป็นประเทศเกษตรกรรมครับอย่างในช่วงพุทธศักราช 2521 ที่คุณพ่อของผมอยู่ในประเทศนี้ ประมาณ 25% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศเป็นภาคเกษตรกรรม และ 80% ของสินค้าส่งออกของออสเตรเลียเป็นสินค้าเกษตร แต่ทุกวันนี้ความคงเป็นประเทศเกษตรกรรมของออสเตรเลียได้ลดน้อยถอยลงไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เพียง 2.9 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศของออสเตรเลียเท่านั้นที่เป็นภาคเกษตรกรรมครับ และจากเดิมที่ 80% ของสินค้าส่งออกของออสเตรเลียเป็นสินค้าเกษตร เดี๋ยวนี้เหลือเพียง 20% เท่านั้นเองครับ ท่านผู้ชมครับ ออสเตรเลียเป็นประเทศเด่นดังด้านผลไม้ คุณพ่อเคยพาผมตระเวนไปตามสวนผลไม้ประเภทต่างๆ และยังได้ไปดูการเก็บผลไม้ให้มีอายุยืนยาวนานกว่าปกติ บางครั้งคุณพ่อก็ยังเคยพาผมนั่งไปกับรถบรรทุกที่บรรทุกคอนเทนเนอร์ปรับอากาศที่บรรจุผลไม้ประเภทต่างๆ จากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งด้วยนะครับ ในระยะหลังออสเตรเลียเริ่มมาเน้นภาคอุตสาหกรรมการผลิตที่มีทั้งรถยนต์ เครื่องจักรกล เคมีภัณฑ์และการแปรรูปอาหารมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นยังหันไปส่งเสริมการหาเม็ดเงินเข้าประเทศ จากการท่องเที่ยวและการศึกษา เพราะออสเตรเลียได้เปรียบในเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอน และมีสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงหลายแห่งตั้งอยู่ในประเทศแห่งนี้ครับ จึงทำให้นักเรียนจากทั่วโลกเดินทางเข้าไปเรียนในประเทศออสเตรเลีย ทั้งในหลักสูตรภาษาและในระดับมัธยม ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกครับ ท่านผู้ชมครับ สมัยนี้ก็ไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะครับ ที่ย้อนหลังไป 20-30 ปี คุณพ่อเล่าให้ผมฟังว่าท่านยังเดินทางกลับไปเยือนโรงเรียนเก่าของตนเองอยู่เป็นระยะ รวมทั้งได้ตระเวนไปดูโรงเรียนในเมืองใหญ่ เปรียบเทียบกับโรงเรียนในชนบท ท่านก็พบว่าโรงเรียนหรือสถานศึกษาตามเมืองใหญ่ ๆ นั้น มุ่งรับนักศึกษาต่างชาติเพื่อการพาณิชย์ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเอาแต่สตังค์จนละเลยคุณภาพการศึกษานะครับ ออสเตรเลียเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีชื่อเสียงทางด้านการรักษาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาได้ดีอย่างคงเส้นคงวาครับ สำหรับโรงเรียนในชนบทที่ไม่มีนักศึกษาต่างชาติเข้าเรียนนั้น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก อย่างเช่นเมืองเซนต์เออร์นาร์ดเมืองที่มีความเป็นชนบทมากๆของรัฐวิกตอเรีย และอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงมากพอสมควร สมัยพุทธศักราช 2521 มีประชากรอยู่ประมาณ 3,000 คน เวลาผ่านมาเกือบ 30 ปี ก็มีประชากร 3,500 คน หรืออย่างจำนวนนักเรียนสมัยที่คุณพ่อของผมเรียนอยู่เมื่อ 30 ปีที่แล้ว มีนักเรียนทั้งโรงเรียน ทุกเกรด ทุกชั้น ประมาณ 270 คน เดี๋ยวนี้ก็ยังมีจำนวนนักเรียนประมาณนั้นอยู่นะครับ ท่านผู้ชมครับคุณพ่อของผมกลับไปเยือนโรงเรียนเก่าอยู่เป็นระยะ ท่านก็พบว่าโรงเรียนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเลยในห้วงช่วงเวลา 30 ปีที่ผ่านมา แต่ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ ความเฒ่าชะแลแก่ชราของเพื่อนนักเรียนทั้งรุ่นเดียวกัน รุ่นพี่และรุ่นน้อง ที่เคยเรียนด้วยกันเมื่อ 30 กว่าปีก่อน ตอนเช้าๆต้องเดินจากบ้านไปโรงเรียนด้วยกัน เนื่องจากเมืองในชนบทของออสเตรเลียในสมัยก่อนนั้น ยังไม่มียานพาหนะสาธารณะ ไม่มีแท็กซี่ รถเมล์หรือรถราง ผู้คนมักจะใช้รถยนต์หรือจักรยาน แต่ถ้าเป็นเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ก็เดินกันเป็นกลุ่มๆ จากบ้านไปโรงเรียน และจากโรงเรียนกลับบ้าน แต่ในสมัยนี้เมื่อไปเยือนโรงเรียนเก่าอีกครั้ง ภาพการเดินเป็นกลุ่มของนักเรียนแทบจะไม่มีให้เห็นอีกแล้วนะครับ ความสนิทชิดเชื้อกันระหว่างนักเรียนร่วมชั้นก็มีน้อยลง เพราะความมีอินเทอร์เน็ตทำให้นักเรียนในชนบทของออสเตรเลียมีความเป็นส่วนตัวสูง มีโลกของตนเองมากขึ้น แชทกับเพื่อนใน Facebook มากกว่าเล่นกับเพื่อนร่วมห้องเหมือนสมัยก่อนครับ ท่านผู้ชมครับผมเดินทางมาออสเตรเลียครั้งล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคม 2557 ก็เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษากับบริษัท APEC ซึ่งบริหารงานโดยคุณสิริธร สอนทลิตที่ส่งนักศึกษาชาวไทยมาเรียนในสถาบันระดับต่างๆของออสเตรเลียตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนับร้อยนับพันคนและนักศึกษาส่วนใหญ่ก็ได้รับการดูแลอย่างดีและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ท่านผู้ชมครับการไปเยือนออสเตรเลียในพุทธศักราช 2557 ของผมในครั้งนี้ ผมได้มีโอกาสไปเยือนรัฐควีนแลนด์ด้วย ตอนที่บอกคุณพ่อว่าจะมาควีนแลนด์ คุณพ่อบอกว่าในสมัยของคุณพ่อนั้น ไม่มีใครอยากไปรัฐควีนแลนด์ เพราะเป็นรัฐที่ล้าหลัง ทั้งในด้านการเมือง วัฒนธรรม และสังคม แต่เดี๋ยวนี้ทราบว่าควีนแลนด์เจริญแล้ว เป็นรัฐที่มีประชากรเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 1,000 คนต่อสัปดาห์ เพราะคนชอบอพยพมาอยู่ที่นี่ ท่านผู้ชมครับ ในพุทธศักราช 2534 ควีนแลนด์มีประชากร 2,900,000 คน แต่พอมาถึงพุทธศักราช 2539 มีประชากรเพิ่มเป็น 3,800,000 คน ท่านผู้ชมจะเห็นได้เลยนะครับว่าควีนแลนด์เป็นรัฐที่ประชากรเพิ่มขึ้นอย่างไวเลยทีเดียว เมืองหลวงของควีนแลนด์คือบริสเบนที่คนรู้จักกันในนามบริซซี่ มีประชากรประมาณ 1,500,000 คนครับ ท่านผู้ชมครับด้วยความที่บริสเบนนะครับเป็นเมืองที่มีผู้คนอยู่อย่างหนาแน่น แต่เมืองนี้ก็รักษาความสะอาดได้เป็นอย่างดีครับ รวมไปถึงในเรื่องของการจัดวางผังเมืองของเมืองนี้และถนนหนทางจัดไว้ได้อย่างมีระเบียบมากๆเลยล่ะครับ ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่าเมืองชนบทที่ใหญ่ที่สุดในโลกไหมครับ เมืองนี้ก็คือบริซซี่หรือบริสเบนนั่นเองครับ เหตุที่มีชื่อว่าอย่างนี้เพราะประชากร 1,500,000 คนของเมืองนี้ อาศัยกระจายไปตามกลุ่มเนินเขาเตี้ยๆเป็นบริเวณกว้าง และแม้ว่าดินแดนแผ่นดินบริสเบนนี้ จะเป็นเมืองหลวงของรัฐควีนแลนด์ก็ตาม แต่ผู้คนมีจิตใจที่มีมิตรไมตรีแบบชนบท จริยธรรมของผู้คนก็คล้ายๆกับผู้คนในชนบท ท่านผู้ชมครับ ทางตอนใต้ของบริสเบนชายฝั่งทะเลจากเมืองคูลังแกตตาไปเซิร์ฟเฟอร์พาราไดซ์ระยะทาง 32 กิโลเมตรนั้น สมัยก่อนตอนโน้นเป็นป่านะครับ ไม่มีใครสนใจอยากไปเยือน แต่ปัจจุบันทุกวันนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว และย่านที่อยู่อาศัยที่เติบโตอย่างรวดเร็วที่สุดในประเทศออสเตรเลีย ที่เรียกว่าโกโคส ท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งสถานที่ยอดนิยมนะครับที่นักท่องเที่ยวและชาวออสเตรเลียนเองให้ความนิยมไปท่องเที่ยวกัน ก็คงจะหนีไม่พ้นที่โกโคสครับโกโคสเป็นอีกหนึ่งเมืองที่ตั้งอยู่ในรัฐกรีนแลนด์ครับและเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 6 ของประเทศออสเตรเลีย มีประชากรประมาณ 500,000 กว่าคนครับและประชากรส่วนใหญ่ที่นี่นะครับก็จะเป็นผู้สูงอายุ เนื่องจากผู้คนที่เกษียณแล้วนะครับก็จะมาตั้งรกรากนะครับอยู่ที่นี่กันครับและที่นี่เป็นที่ดึงดูดของนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชาวออสเตรเลียนนะครับหรือว่าชาวต่างชาติครับเพราะว่าที่นี่เหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับนักเล่นกระดานโต้คลื่นและก็รวมไปถึงผู้คนที่ชื่นชอบในเรื่องของหาดทรายสายลมและก็แสงแดดครับ ท่านผู้ชมครับที่นี่มีการจัดเทศกาลและงานต่างๆอย่างต่อเนื่องเกือบทุกเดือน การแสดงความสามารถทางกีฬาของออสเตรเลียหลายอย่างก็มาจัดกันที่โกโคสครับรวมทั้งการแข่งขันว่ายน้ำทางทะเลที่ชิงความเป็นมนุษย์เหล็กและหญิงเหล็กของออสเตรเลียนอกจากนั้นที่นี่ยังมีการแข่งขันชิงตำแหน่งนักโต้คลื่นระดับโลกอีกด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับตามสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในแต่ละเมืองของประเทศออสเตรเลียก็จะมีสถานที่พักไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวกันอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าใครชอบสไตล์แบบโรงแรม5ดาวแบบหรูหราก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับหรือจะเป็นแบบการตั้งแคมป์แบบบังกะโลหรือแม้แต่กระทั่งแบบรถบ้านนะครับเขาก็จะมีสถานที่ไว้คอยบริการเช่นเดียวกันครับ ท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งรูปแบบของการท่องเที่ยวที่ชาวออสเตรเลียนชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือรูปแบบของการท่องเที่ยวโดยรถบ้านครับซึ่งภายในก็จะมีห้องครัวห้องน้ำที่นอนไว้อย่างเพียบพร้อมเลยนะครับซึ่งที่นี่ก็มีสถานที่ไว้คอยรองรับเช่นเดียวกันนะครับอย่างด้านหลังของผมตรงนี้ก็จะมีรถบ้านนะครับมาจากทุกที่ของออสเตรเลียมาพักกันอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะไปเล่นน้ำครับที่คุยกับเขามานะครับเขาบอกว่าสะดวกสบายและไม่ต้องไปเช่าโรงแรมให้เปลืองไปมากกว่านี้ครับ ท่านผู้ชมจะเห็นความมีชีวิตชีวาของโกโคสนะครับที่มีทั้งหาดทรายมีป่าฝนมีภัตตาคารสวนสนุกและท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะชอบถ้าผมจะรับใช้ว่าโกโคสเป็นหนึ่งในแหล่งช้อปปิ้งระดับโลกท่านที่ชอบทานอาหารกลางแจ้งผมว่าไม่มีที่ไหนที่มีบรรยากาศดีเท่ากับที่โกโคสแล้วล่ะครับ ท่านผู้ชมครับออสเตรเลียเป็นอีกดินแดนหนึ่งที่จะสร้างความฝันสร้างจินตนาการและแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆน้องๆของผมจะมีโอกาสใช้เวลาในช่วงที่เรียนชั้นประถมในโรงเรียนวัดในชนบทของจังหวัดจันทบุรีแต่จะได้รับโอกาสให้ไปอยู่กับครอบครัวในประเทศออสเตรเลียในช่วงปิดเทอม และสิ่งที่เด็กชอบที่สุดซึ่งผมถามจากน้องๆของตนเองก็คือการได้ไปดูสัตว์เพราะออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมากกว่า378สายพันธุ์นก828สายพันธุ์ปลา 4,000 สายพันธุ์พวกกิ้งก่า300สายพันธุ์งู140สายพันธุ์จระเข้2สายพันธุ์และสัตว์น้ำที่เลี้ยงลูกด้วยนมประมาณ50ชนิดครับ ท่านผู้ชมครับมากกว่า 80% ของพืชสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์เลื้อยคลานและกบล้วนมีเฉพาะในออสเตรเลียที่เดียวและไม่สามารถพบที่อื่นได้สัตว์บางชนิดที่รู้จักกันดีได้แก่จิงโจ้โคอาล่าท่านสามารถชมสัตว์เหล่านี้ได้ในสวนสัตว์และอุทยานสัตว์ป่าระดับโลกในเมืองใหญ่ๆและเขตภูมิภาคต่างๆของออสเตรเลียครับ ท่านผู้ชมครับออสเตรเลียเป็นทวีปและประเทศที่ยังมีอะไรอีกบานเบอะเยอะแยะที่ผมจะนำมารับใช้ทั้งทางด้านสังคมการศึกษาประเพณีวัฒนธรรมเศรษฐกิจการเมืองการค้าการลงทุนผมขออนุญาตทยอยนำมารับใช้ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลกในครั้งหน้านะครับ และสำหรับวันนี้เวลาของรายการเปิดเลนส์ส่องโลกได้หมดลงแล้วผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกต้องขอกล่าวคำว่านิทราราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ